เกิดเหตุยิงกันที่หน้าสโมสรทหารบกมีผู้ได้รับบาดเจ็บและจับคนยิงได้หนึ่งคน คุณวรณีซื่อสัตย์สกุลไทยมีรายงานค่ะ คุณวรุณีคะ
ขณะนี้นะคะสถานการณ์ล่าสุดนะคะในส่วนของบริเวณที่สโมสรทหารบกนะคะกลุ่มกปปสนั้นยังคงปักหลักชุมนุมค่ะแล้วก็ได้มีการขยับพื้นที่นะคะเข้ามาภายในสโมสรเล็กน้อยนะคะโดยมีด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารกันอยู่ค่ะขณะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะในช่วงที่แกนนำกปปสนั้นได้มีการปราศัยอยู่บนเวทีนะคะปราศัยที่อยู่บริเวณด้านหน้าสโมสรทหารบกนะคะปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามนะคะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะเพราะว่ามีการยิงปืนขึ้นมาเสียงปืนดังขึ้นมาสองนัดนะคะผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเป็นรถ ฟอร์จูเนอร์สีดำสองคนนะคะได้มีการชักปืนออกมายิงนะคะและมีคนตะโกนนะคะเห็นว่าเป็นปืนกาดนั้นได้มีการเอามือตบลงนะคะแล้วก็ปืนลั่นโดนขาของผู้ชุมนุมส่วนคนยิงนั้นโดนผู้ชุมนุมนั้นใช้ตัวหนอนทุบที่ศีรษะนะคะจนสาเหตุจนเกิดอาการสาหัสนะคะซึ่งตอนนี้ผู้ก่อเหตุอีกคนก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในซอยเบื้องต้นนั้นแกนนำคาดว่าน่าจะมีผู้ที่ก่อเหตุนั้นจำนวนสองคนนะคะซึ่งหนึ่งคนนั้นได้มีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลรามาซึ่งเป็นคนที่เป็นมือยิงนะคะอีกคนหนึ่งที่เป็นคนเจ็บนั้นกำลังอยู่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะขณะที่การเจรจานั้นตอนนี้แกนนำของกปปสนะคะนำโดยนายชุมพลจุนใสนั้นอยู่ที่บริเวณด้านหน้าแล้วก็อยู่ระหว่างการเจรจานะคะมีนายพุทธิพงศ์ปุณการและขณะนี้ภาพที่เห็นก็คือภาพของ คนอีกคนนึงซึ่งถูกในส่วนของกระสุนนั้นเฉี่ยวมาโดนผู้ชายคนนี้นะคะแต่โชคดีที่เขานั้นมีไฟแช็กอยู่ที่กระเป๋านะคะก็เลยทำให้กระสุนนั้นเฉี่ยวชนโดน ไฟแช็กแล้วก็ไปเฉี่ยวโดนในส่วนของคนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะทำให้คนนี้นั้นไม่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่ว่าคนเจ็บนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการส่งมอบหลักฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะคะรวมไปถึงหลักฐานต่างๆนะคะของผู้ที่ก่อเหตุที่คาดว่าน่าจะมีมากกว่าสองคนค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณวรุณีศาลปกครองสูงสุดยืนตามคำสั่งศาลปกครองกลางไม่รับคำฟ้องคดีที่นายอุเทนชาติพินโยฟ้องคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยที่วางข้อกำหนด ที โอ อาร์ ตามโครงการบริหารจัดการน้ำโดยเห็นว่าผู้ฟ้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี